สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาชมกันต่อครับเรื่องของข่าวสารวงการทหารรอบโลกครับสหรัฐอเมริกานั้นก็ยังคงไม่ได้มีการออกมาระบุนะครับว่าวัตถุลึกลับ ที่เครื่องบินแบบ F-22 Raptor สังกัดกองทัพอากาศสหรัฐนะครับได้ทำการยิงตก เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ในดินแดนที่เรียกว่าโยคอนในประเทศแคนาดา นายกรัฐมนตรีแคนาดาครับจัสติน ทรูโดเนี่ยได้มีการพูดถึงว่าการยิงครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ 2 ในรอบ 2 วันเกี่ยวกับการสอยวัตถุลึกลับ แล้วก็มาครั้งที่ 3 ครับ F-22 เนี่ยก็ไปสอยอีก เหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้น เรื่องที่บอลลูนจีนนะครับมันมีการลอยอยู่เหนือแผ่นดินของอเมริกาและอเมริกานะครับได้มีการยิงมันตกลงมา ในเซาท์แคโรไลนา ทำให้ผู้นำแคนาดาและผู้นำสหรัฐอเมริกานั้นจึงได้มีการมาพูดคุยกันครับ ในช่วงบ่ายวันเสาร์เกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว แล้วก็กองกำลังแคนาดานั้นได้มีการรุดไปครับเก็บกู้ซากวัตถุดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าการสอยนั้นมันก็เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่หน่วยงาน NORAD เนี่ยนะครับก็เป็นกองบัญชาการอวกาศอเมริกาเหนือ ก็ได้มีการเฝ้าติดตามวัตถุประหลาดนะครับจำนวน 2 ลูกด้วยกัน ก็ลอยอยู่เหนือน่านฟ้าแคนาดาทางด้านตอนเหนือ หน่วย NORAD นั้นเป็นผู้เฝ้าติดตามครับ จนกระทั่งวัตถุดังกล่าวนั้นมันมีการลอยเข้ามาครับในเขตที่ทางฝั่งของแคนาดามีการควบคุมเอาไว้ เขาจึงได้มีการสั่งปฏิบัติการในการป้องกันในเชิงรุกครับ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะครับจะต้องมีการส่งเครื่องบินแบบ F-22 เข้าไปดำเนินการสกัดกั้น ในขณะที่กองทัพแคนาดาครับพวกเขาเนี่ยก็จะมีเครื่องบินแบบ CF-18 Hornet แต่ว่าด้วยอากาศยานแบบนี้นะครับมันก็มีสมรรถนะเนี่ยที่ไม่สามารถจะดำเนินการไปสอยวัตถุลึกลับได้ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะครับจะต้องให้เครื่องบินแบบ F-22 Raptor นั้นซึ่งมันก็มีความเหนือชั้นจากอากาศสู่อากาศเนี่ยที่มากกว่า อเมริกาจึงต้องมีการส่งเครื่องบินรุ่นนี้ไปครับเพื่อทำการสกัดกั้น แล้วก็การสอยเมื่อวันเสาร์มันก็เกิดขึ้นประมาณ 1 วันนะครับหลังจากที่เครื่องบินแบบ F-22 นั้นมันมีการไปสอยวัตถุลึกลับ ที่ตกนอกเหนืออ่าวพัดโฮครับในรัฐ阿拉สกา โนแลดนั้นได้มีการยืนยันเรื่องนี้นะครับแล้วก็บอกด้วยว่า หน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องนั้นก็กำลังไปกู้ซากใน阿拉สกาและก็ที่เซาท์แคโรไลนาครับ ก็ยังไม่มีเรื่องของรายละเอียดใหม่นะครับจนถึงขณะนี้ รายละเอียดใหม่ที่มันพบได้ก็คือว่าหลังจากที่ F-22 นะครับไปทำการยิงเนี่ย ก็มีการเอามาระบุได้ว่าวัตถุลึกลับดังกล่าวนั้นมันมีขนาดประมาณรถยนต์ขนาดเล็ก แต่ก็ยังไม่ทราบว่าวัตถุดังกล่าวนั้นมันมีชื่อว่าอะไรครับ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับวัตถุลึกลับดังกล่าวเนี่ยมันลอยเข้ามาซึ่งมันก็มีความสามารถครับในการมากีดขวางเส้นทางการจราจรโดยเฉพาะ การบินของพลเรือนนะครับมันก็เลยต้องมีผลบังคับใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดก็คือต้องเอามาลงมา จากข้อมูลของหน่วยข่าวกรองเขาก็บอกว่าวัตถุลึกลับตัวนี้นะครับมันลอยอยู่ที่ความสูง 40,000 ฟุต แล้วมันก็มีขนาดที่เบากว่าพวกยานยนต์หรือบางทีอาจจะมาเทียบเคียงกับพวก UFO ก็เป็นไปได้ครับ แต่ว่าวัตถุลึกลับดังกล่าวนั้นมันลอยต่ำกว่าบอลลูนจีนครับที่มีการลอยอยู่เหนือแผ่นดินของอเมริกา หลังจากที่มันถูกสอยที่มหาสมุทรแอตแลนติก ชายฝั่งของเซาท์แคโรไลนาบอลลูนจีนลูกนั้นมันลอยได้สูงถึง 60,000 ฟุตแล้วก็ 70,000 ฟุต ซึ่งมันก็ลอยเหนือกว่าความสูงที่เครื่องบินพาณิชย์นะครับมีการบินผ่านไปผ่านมาแต่ว่าวัตถุลึกลับขนาดนี้ครับมันมีการลอยอยู่ในเพดานที่เครื่องบินพาณิชย์นั้นมีการบินไปบินมาซึ่งมันก็สร้างความไม่ปลอดภัยให้แก่สายการบินของพลเรือน ทางด้านของหน่วยนอร์แลนด์เนี่ยเขาก็มีการออกมาแจ้งนะครับว่า เรดาร์นั้นมันสามารถตรวจจับได้ครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะระบุได้ว่ามันคือวัตถุอะไร ได้แต่มีการเฝ้าติดตามจนวัตถุดังกล่าวนั้นมันมีการลอยเข้ามายังน่านฟ้าของแคนาดา แล้วก็สหรัฐอเมริกาทางตอนเหนือก็คือที่阿拉斯ก้านะครับจนต้องมีการเปิดประกาศคำสั่งนะครับต้องสอยมันลงมา การล่าสุดนั้นอาจจะเป็นการบ่งชี้นะครับถึงการเปลี่ยนนโยบายของสหรัฐทั้งหมดแล้วก็แคนาดาเกี่ยวกับการหามาตรการตอบโต้ผู้บุกรุกน่านฟ้า และอาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ถึงสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นมาในอนาคตอย่างมากมายครับ เครื่องบินแบบ F-22 นั้นก็ยังคงประจำการที่ฐานทัพอากาศเอมเมนดอฟทางตอนเหนือของ阿拉斯ก้า ก็ทำงานร่วมกับเครื่องบิน CF-18 แคนาดา และก็เครื่องบิน CP-140 Aurora นะครับก็ทำการตรวจการน่านฟ้าของแคนาดา มีการสอดประสานงานกันอย่างจริงจังระหว่างทั้งสองประเทศนี้ ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นก็ได้รับการบรรยายสรุปอย่างต่อเนื่องนะครับเกี่ยวกับวัตถุลึกลับ ไม่ทราบเอกลักษณ์ซึ่งก็มองได้ว่ามันก็เป็นเวลากว่า 24 ชั่วโมงนะครับก่อนที่ วัตถุลึกลับลูกที่2เนี่ยนะครับมันมีการถูกยิงตก ทำให้ผู้นำทั้งสองประเทศนี้ครับก็มีการเข้าไปหารือกันทั้งในด้านการควบคุมน่านฟ้าหรือแม้แต่การกู้ซากวัตถุดังกล่าวซึ่งทั้งสองฝ่ายนั้นก็สามารถทำงานร่วมกันอย่างแข็งขันนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานนอร์แลดเนี่ยนะครับที่มีสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นแม่งานหลักก็ถือว่าทำการเฝ้าตรวจจับติดตามแล้วก็ปกป้องน่านฟ้าต่อไป ทีนี้การใช้เครื่องบินแบบ F-22 นะครับทำการเข้าไปสอย วัตถุลึกลับดังกล่าวเนี่ยเขาก็มองว่ามันก็ไม่ค่อยที่จะคุ้มค่านะครับเป้าหมายทางทหารสักเท่าไหร่ เพราะว่าลูก missile AIM-9X ลูกหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่ามีราคาประมาณสักเกือบ 500,000 ดอลลาร์ในขณะที่วัตถุลึกลับนั้นมีมูลค่าที่มันต่ำมาก ถ้าจะดูแล้วมูลค่าทางด้านการทหารเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ แต่ถ้าเราจะมาประเมินกันนะครับหากอนาคตเนี่ย วัตถุลึกลับแบบนี้นะครับมันมีการลอยเข้ามาเป็นจำนวนมากเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้น และวัตถุลึกลับนั้น อาจจะกลายเป็นบอลลูนก็ได้ครับที่สามารถติดตั้งผู้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ที่ปล่อยลงมาในแนวดิ่งนะครับแล้วก็โจมตีเป้าหมายที่ใดที่หนึ่งก็ได้การกระทำแบบนี้เหมือนจะเป็นการเปิดหน้าของสงครามใหม่ในอนาคตข้างหน้าครับที่จีนเนี่ยกำลังจะเตือนสหรัฐอเมริกาก็ได้ครับท่านผู้ชม ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่มีการเข้ามาสนับสนุนช่องของเราครับด้วยการสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนครับหลังจากที่มีการสมัครเป็นสมาชิกแล้วครับก็จะยังไม่มีการจัดเก็บเงินค่าสมัครสมาชิกแต่ว่าหลังจากนั้นประมาณ1เดือนก็จะมีการเก็บค่าสมาชิกเป็นเงิน35 บาทครับสำหรับผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วครับก็จะมีการได้รับเครื่องหมายเป็นพิเศษจากทางช่องของเราครับทุกครั้งครับที่ท่านมีการเข้ามาคอมเมนต์ในช่องนี้ครับมันจะมีการปรากฏสัญลักษณ์ครับบริเวณด้านท้ายของชื่อท่านมันค่อนข้างที่จะโดดเด่นสัญลักษณ์แบบนี้ครับมันจะมีการปรับเปลี่ยนไปในช่วงทุกเดือนจนถึงปีครับว่าท่านนั้นเป็นสมาชิกที่มีการเหนียวแน่นกับช่องเราได้มากน้อยสักเพียงใด